สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว Full Mechanics The Witch from Mercury นะครับ ตัว Gundam Aerial นั่นเอง ซึ่ง Aerial ตัวนี้เนี่ย ออกมานานแล้ว แล้วผมก็ เปิดกล่องนะครับทำ speedbuild ไปแล้ว แต่ผมลืมรีวิว อันนี้ขออภัยจริงๆนะ ผมลืมรีวิวแล้วมันก็นอนค้างในกล่องมาเป็นเดือนแล้วอะนะสองเดือนได้แล้วมั้งเนี่ย ก็วันนี้จะมารีวิวให้ครบให้จบนะครับสำหรับตัว Full Mechanics หนึ่งเดียวในซีรีส์ของ The Witch from Mercury ณขณะนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวซีรีส์เนี่ยจบไปแล้วแต่ซีซั่นสองเนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะครับ ผมก็ดูแค่ซีซั่นหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีตัวสุดท้ายน่าจะตัวสุดท้ายของซีรีส์นะปัจจุบันนะ ก็คาริบานก็คือจะออกมาแล้วก็แน่นอนเป็นที่เรียบร้อยว่า ขาดตลาดแน่นอนนะครับ แล้วก็ถูกตัดล็อตแน่นอน ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น เรามาดูรีวิว Gundam Aerial กันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวของ Gundam Aerial นะครับ ในแบบ Full Mechanics เนี่ย ก็จะมีตัวหุ่นนะครับ มีโล่นะครับ มีตัวปืนนี่ แล้วก็ part effect ปืนนะครับ แล้วก็ beam saber นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นมือนะครับ ที่จะเป็นมือสำหรับถือปืน มือสำหรับถือ beam saber แล้วก็มือกำสนิทนะครับที่อยู่กับตัวนะครับ ตรงนี้สำหรับในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ทั้งหมดผมยังไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ปิดลงไปที่ตัวและตัวหุ่น ก็ยังไม่ได้มีการตัดเส้นอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ สำหรับตัวของ Aerial ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วแต่นะครับที่จะหาซื้อกันได้นะครับ แต่ทั่วไปตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะฮะอ่ะ สำหรับตัวหุ่นของ Gundam Aerial เนี่ย จุดขยับนะครับของตัวหัวนะครับ ก็จะโยกขึ้นนะครับ ได้อย่างนี้นี่ บิดไปมานะครับ หมุนได้รอบ แล้วก็ทั้งตัวเนี่ยไม่ได้มีสติกเกอร์นะครับ ก็คือมีการแยกชิ้นสีมาอย่างดีมากๆนะครับ เพราะว่าตัวของสติกเกอร์มีแค่สติกเกอร์ใสอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เราจะต้องเอามาติด ในส่วนของลวดลายตามตัวนะครับ ก็จะมีพอให้ตัดเส้นได้บ้างนะครับ ก็เป็น Full Mechanics ตัวหนึ่งที่มีลวดลายพอสมควรนะฮะ ในส่วนของการขยับตรงของลำตัวนะฮะ นอกจากว่าโยกขึ้นโยกลงนะครับ บิดได้ไปมาก็สามารถยืดเอวได้นะครับ อย่างนี้เห็นไหม นี่ ยืดเอวอย่างนี้ได้ นะครับเพื่อเพิ่มจุดขยับนะครับของการหมุนของตัวอีกทีหนึ่งนะครับ part ชิ้นใสนะครับก็จะเพิ่มตรงไหล่มาซึ่งตัวของ high grade เนี่ยตรงไหล่จะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตัวของหน้าอกนะครับก็เป็น part ชิ้นใส แล้วก็ตัวขาท่อนบนนะฮะเป็น part ชิ้นใสอีกเช่นเดียวกันด้านในนะครับก็จะเป็นชิ้นพลาสติกนะครับที่เป็นสี metallic สีแดงนะครับ ตัวของไหล่นะครับชิ้นเนี้ยชิ้นตรงนี้ก่อนขยับได้แล้วก็ชิ้นใหญ่ ที่เป็นไหล่ขยับได้นะครับอย่างนี้ การโยกของไหล่นะครับเขาจะมี part ชิ้นแยกตรงนี้ออกมาทำให้โยกไหล่ได้มากขึ้นนะครับรวมถึงการดึงไหล่ออกมานะครับ นี่ เราจะเห็นซ้ายขวานะครับของการดึงไหล่ ออกมาอย่างนี้เก็บไหล่เข้าไปนะครับ แล้วก็ข้อต่อนะครับของตัวแขนแน่นอนตรงนี้หมุนได้รอบนะครับการโยกแขนนะครับ นี่ โยกได้เยอะขนาดนี้เลยข้อศอกนะครับพับชิดติดดีไซน์นะครับ นี่ ตัวของข้อมือเป็นบอลจอยนะครับตัวของนิ้วสามารถขยับได้แค่นิ้วโป้งเท่านั้นนะครับตัวมือเป็นมือแบบ fix ไม่ว่าจะเป็นมือกำมือถืออาวุธนะครับหรือว่ามือแบเป็นมือแบบ fix ซึ่งจะเป็นเดือย เดือยแบบอย่างนี้นะครับในการติดไปที่ฝ่ามือนะครับเป็นเดือยแบบนี้ ตัวของกระโปรงด้านข้างนะครับก็ขยับได้นะครับแต่ว่า จริงๆก็ไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับตัวกระโปรงข้างเลยจริงๆกระโปรงด้านหน้านะครับขยับได้นะครับแยกชิ้นมานะครับทั้งสองชิ้นนะครับเป็นบอลจอย ตัวด้านหลังไม่มีกระโปรงนะครับ part ชิ้นสีเหลืองนะครับของตรงเข่า เขาทำแยกชิ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับนะครับของตัวเข่า นะฮะเห็นไหมเริ่มขยับแล้วยังไม่ทำอะไรเลย นี่แยกชิ้นเห็นไหม ดูกันอีกทีอ่ะแยกชิ้นซึ่งตัวของขาตรงนี้จะมีทั้งหมดสามจังหวะนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับอ่ะตรงนี้คือหนึ่ง นะฮะแล้วก็แกนตรงนี้ ตรงนี้นะ สองนะฮะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ นี่สุดตรงนี้ถึงจะเป็นสามเห็นไหมทำให้การขยับของเขาเนี่ย มันเต็มที่เลยเพราะมันจะติดตรงนี้ติดดีไซน์พอดีเลยนะครับ เป็นขาเออเป็นเข่าสามจังหวะนะครับ ในการเตะมาด้านหน้านะครับเตะได้ขนาดนี้ เตะมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ โยกมาด้านข้างนะครับตัวขานะครับเป็นแกนคู่นะครับซึ่งสามารถขยับได้ทั้งสองข้างนะครับนี่เห็นไหม นี่ขยับคู่ เป็นแกนคู่นะครับ ตัวของปลายเท้านะครับก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นที่แยกจากกันนะครับ นี่ หนึ่ง สองนะฮะแล้วก็โยกเงยกระบังเท้าเป็นบอลจอยขยับได้ ตัวของส้นเท้าขยับไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวเท้าเนี่ยจะเป็นวงแหวนนะครับก็จะหมุนแบบนี้นะครับบิด บิดได้ไปมา นี่ก็คือจุดขยับ คร่าวๆทั้งหมดนะครับของตัว Gundam Aerial นะครับทีนี้ในส่วนของโล่เนี่ย ในส่วนของโล่มันก็จะแยกชิ้นที่เป็นการบิดได้ทั้งหมดสิบเอ็ดชิ้นซึ่ง น่าจะเคยเห็นหรือว่าเคยชินกันอยู่แล้วใน ตัวของ High Grade นะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่มีสติกเกอร์อะไรเลยนะครับทุกชิ้นเป็นการแยกชิ้นสีทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มันสามารถกางออกมาอย่างนี้ได้ ซึ่งเป็นลูกเล่นที่ High Grade ไม่มีนะครับ High Grade ไม่มีลูกเล่นนี้นะ นี่แต่ผมผมว่าชอบมากแล้วก็เป็น ลูกเล่นที่แบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยซึ่งถ้าทำบน High Grade ได้น่าจะดีนะครับลุงบันนะ ต่อมาในส่วนของปืน ปืนเนี่ยก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็เป็นแค่ สองสาม ชิ้นในการประกบ แล้วก็จะมีตรง part effect นะครับที่เราจะสามารถเสียบใส่เข้าไปได้โดยตรงอย่างนี้ซึ่งถ้าเอามาเทียบกับชิ้นของ High Grade มันก็ประมาณนี้ ชิ้นของหนึ่งต่อร้อยกับหนึ่งต่อร้อยสิบสี่เทียบกันนะฮะ ในส่วนของตัว Beam Saber นะครับซึ่งก็จะต้องถอดนะครับจากด้านหลัง ตรงนี้ เออลืมลืมอธิบาย backpack ไปเนาะ backpack นะครับตรงนี้ก็ไว้ติดตรงปืนได้นะครับด้านหลังนะครับเป็นแยกชิ้นสีเหลือง ก็คือตัว Beam Saber เนี่ย มันสามารถโยกไปมาอย่างนี้ได้นะครับซึ่งเอามาติด กับตัว Part Effect นะครับ ก็จะได้เป็นตัว part ของ Beam Saber แบบนี้นะฮะนี่ หมดแล้วนะครับลูกเล่นของเขานะฮะส่วนจุดขยับนะครับคือ โดยรวมแล้วเนี่ยทำได้ดีนะครับทำได้ดีแบบดีเลยนะครับซึ่งเอาจริงตอนแรกอะ ในช่วงของการประกอบนะครับ ผมค่อนข้างจะขยับลำบากนะครับในเรื่องของ ตัวหุ่นนะครับแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเริ่มชินกับดีไซน์นะที่มันขาป้อมๆใหญ่ๆอะไรแบบนี้ ก็เลยทำให้ขยับได้สนุกในส่วนของการติดกับ Action Base นะฮะเขาก็จะมี จอยนะฮะตรงนี้เอามาติดกับ Action Base ได้นะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปสรุปนะฮะตัวของ Gundam Aerial กันเลยดีกว่า ก็มีเรื่องหนึ่งนะฮะที่ลืมบอกไปในเรื่องของการถือพาร์ทอาวุธปืนเนี่ย ไม่สามารถใช้มือนี้นะฮะในการถือได้อันนี้คือต้องบอกว่า Bandai ช่วยมากนะฮะ คือมันไม่มีตัวเดือยล็อก ก็เคยทำให้มันถือ อาวุธปืนไม่ได้ ก็แก้ไขโดยการใช้ part มือนะฮะที่สำหรับถือ Beam Saber เนี่ย มาถือแทนนะครับ คือช่วยมากนะครับอันนี้ ไม่อยากด่า อ่ะในเรื่องของการแตก part อาวุธเออแตก part โล่เนี่ยไปติดกับ ส่วนต่างๆของตัวเนี่ยก็ขอข้ามตรงนี้ไปนะครับเพราะว่า เออน่าจะเห็นกันมาเยอะแล้วนะครับรวมถึงตัวของ high grade เองนะครับก็คือไม่ได้ต่างกันนะครับเหมือนกันเลย ในเรื่องของการติด part อาวุธนะฮะ ของตัวโล่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เลยขอข้ามไปเพราะว่า ลูกเล่นของโล่ที่มันเพิ่มขึ้นมาคือการกางออกได้นั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวของรีวิว Gundam Aerial นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปว่าไม่ได้ตัดเส้นหรือติดสติกเกอร์อะไรใดๆนะมันก็เลยไม่เหมือนตัวนี้ที่ เรียกว่าค่อนข้างจะจัดเต็มนะครับ แล้วก็ ยังมีตัว เอส ดี อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ น่าจะครบแล้วนะถ้าผมไม่ได้ซื้อพวกโชโคกินมานะถ้าซื้อมานี่ก็ แพงไปหน่อย ไม่ไหวไม่ไหว เอา จัดยืนลำบากอีกก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับตัวของ Gundam Aerial นะครับ นี่ ชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับก็อย่าลืมบอกกันให้ทราบด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพราะผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม